วันนี้เอาทรงอะไร
รองทรงสูงครับ
อันนี้มันมันมันนี่มีตากล้องใหม่นะครับตากล้องน้องใหม่นี่นี่ดูดิยิ้มนี่ อันนี้คนนี้จะเป็นตากล้องให้นะครับอ้าวเชิญตากล้อง stop ก่อนก็ได้ ยังไม่ได้ยังไม่นั่นเรียกอะไรวะ stop ก่อน stop ก่อนเถอะ หล่อแน่วันนี้หล่อแน่ ลองสูงสูง
ตอนนี้ช่างหมูก็ขึ้นทรงกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนนะครับน้องก็อยากได้ลองทรงสูงๆนะครับผมวันนี้ก็ เด็กน้อยนะครับอยากลองเป็นตากล้องนะครับเด็กเด็กมามาคู่กันนะครับผมคนนึงก็อยากถ่ายนะครับผมก็เลยให้ลองดูนะครับ ลองดูฝีมือน้องเขานะครับผมให้ถ่ายทำให้นะครับวันนี้ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปหลังปีใหม่นะครับผม
เดี๋ยวพักทีหลังนะเต้นเนาะ ถ่ายไปก่อนนะ
น้อง ตัวน้อยนะครับผมถ่ายโอเคนะครับผม วันนี้เราก็มาขึ้นทรงกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนกันดูนะครับผม ขึ้นประมาณนี้นะครับโค้งๆนะครับผม ก็ขออภัยเรื่องทรงเรื่องแสงเหมือนเดิมนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับถ่ายให้วันนี้นะครับผม น้องอยากลองถ่ายดูนะครับเราก็ให้โอกาสนะครับเด็กอยากลองดูนะครับผมก็ลองดูนะครับผมจะดีไม่ดีนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเรื่องทรงเรื่องแสงอะไรนะครับผม อาจจะมีภาพเขย่ามานะครับ เราก็จะเปิดทรงกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนกันหน่อยนะครับไม่ทั่วๆหัวครับผม
หน้าม้าไม่ต้องตัดนะครับ
โอเค
เราก็เปิดทรงกันก่อนนะครับให้ทั่วๆหัวกันนะครับผมใจไม่ใจใจใจร้อนนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆเปิดไล่ๆไปนะครับผม
เต้นจะให้ให้สั่นด้วยเต้นด้วย นิ่มๆ
ประมาณนี้นะครับผม เราก็เปิดให้ทั่วๆหัวนะครับใช้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับกด
โอเคพักก่อนเต้นพักก่อนพักก่อน
มันจะมีฟันโยกนะครับกดขึ้นกดลงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บข้างบนนะครับ
ไม่เห็นทรงผมเลยครับ มามุมนี้ดิ เออเดินมา
ตอนนี้ช่างหมูก็ จะมาไล่ข้างบนนะครับผมให้มันกลมกลืนกันนะครับผมไล่ให้มันเป็นกลมๆนะครับผมน้องก็ไม่ต้องการ สั้นมากนะครับ ข้างหน้าไม่เอาออกนะครับผมก็เล็ม ยกหวีขึ้นนะครับผมปาดออกนะครับผมให้มันกลมๆนะครับผม เพราะเด็กมันยังเรียนอยู่นะครับผมยาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ผ่าน โรงเรียนนะครับผม เราก็ไล่เฟดไล่ ขอบขึ้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับไล่ให้มันไปชนกันข้างบนนะครับผมยกขึ้น ขั้นตอนนี้ก็จะให้ตกหวีนะครับผมวิ่งตาม ใช้หวีใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับเอาตัวนี้ออกนะครับ ก็เราก็จะไล่เฟดขึ้นไปนะครับผม ยกข้อมือไว้นะครับเพื่อจะให้มันไม่มันสั้นมากนะครับผม ไล่กลมๆนะครับให้มันกลมๆกันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ หวีก็ชันขึ้นนะครับผม ปาดขึ้น ให้มันกลมๆนิดนึงนะครับข้างบนนะครับผม ก็ขออภัยเลยนะครับตากล้องก็วัยรุ่นนะครับผมวัยรุ่นกำลังสร้างนะครับผม น้องมันอยากถ่ายนะครับเราก็ให้มันถ่ายดูนะครับผมก็ อาจจะมุมกล้องไม่ดีนะครับผม แล้วก็ เด็กอยากลองนะครับให้ลองนะครับให้โอกาสนะครับ ประมาณนี้นะครับมองเห็นชัดๆนะครับทั้งคนทั้งตากล้องทั้งช่างนะครับผม
ตัดก่อนนะ ยาวไป
ตอนนี้เราก็จะมาใช้หวีเล็กนะครับ เก็บตีนผมนะครับให้ความละเอียดขึ้นนะครับผมเพื่อจะให้มัน เป็นเงาๆนะครับผม ถ้าใช้หวีอย่างเดียวก็มันไม่ค่อยเงานะครับตรงไหนมันไม่ถึงนะครับเราก็ใช้หวีนะครับไป ไปไปแบตเตอรี่นะครับประมาณนี้ครับให้มันกลมกลืนกันนะครับผม ไล่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมไม่ไม่ให้มันทุยมากนะครับเดี๋ยวมันไม่ผ่านนะครับ น้องก็อยู่ประมาณมหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่กำลังปีใหม่นะครับทำคลิปนะครับผม ก็ ลองหวีให้ทั่วๆหัวนะครับผม ตอนมองเห็นขอบๆนะครับสีดำนะครับผมเราก็ต้องใช้ขอบนั้นออกนะครับผมก็ต้องใช้หวีเล็กนะครับ เพื่อจะแต่งตีนผมนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ปลายหวีนะครับผม ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้มีแต่กล้องจำเป็นให้นะครับผมเด็กอยากลองนะครับเราก็ตัดเต็มที่นะครับผม
โอเคเปิ้ล ตัดก่อน
ให้น้องมันโชว์ฝีมือเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาเจ็บตีนผมข้างล่างออกนะครับตรงที่เราเหลือไว้นะครับผมเราไถออกให้หมดนะครับผมจะได้เป็นทรง รองทรงสูงนะครับเตียนตีนกินเกวียนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม
ก็มาเออ
ไถขึ้นไปเลยนะครับเพราะเราแต่งไว้แล้วนะครับผมเราต้องไถทิ้งออกนะครับ เพื่อให้เป็นรองทรงสูงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็เก็บตีนนะครับผมให้ ให้ละเอียดนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมเก็บตีนผมนะครับผมสร้างความละเอียดนะครับจะได้เป็นรองทรงสูงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับผมคนเล็กคนเล็กคนน้อยนะครับเก็บให้หมดนะครับ
โอเคเพื่อน ตัด
ตรงไหนไม่ละเอียดเราก็ใช้ ปัตเตอร์เลียนขึ้นอีกทีนะครับผม เพื่อมันจะให้เงาๆนะครับ หัวน้องข้างบนน่าจะเป็นแผลเป็นนะครับนิดหน่อยนะครับเราก็จะ แต่งให้มันกลมกลืนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตากล้องก็ไม่ไม่ถอยนะครับ สู้เต็มที่นะครับผม ตากล้องเด็กนะครับผม น้องมันอยากลองถ่ายนะครับเราก็ให้ลองนะครับผม
ใกล้ ใกล้ไกลๆมั่ง เออให้เป็นดูวิว เออนั่นแหละให้เห็น
ประมาณนี้นะครับผม
ให้เห็นช่างด้วยหน่อยนึงก็ยังดีไปทางนู้นก็ได้
วันนี้ก็ เข้ามาคู่กันนะครับ คนหนึ่งเป็น คนหนึ่งเป็นนายแบบนะครับ คนหนึ่งเป็นตากล้องนะครับ มาคู่กันนะครับ ผมน้องๆก็มาสองคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอไปเรื่องแสงด้วยนะครับ ผมเราวันนี้เราก็จะให้ดูแบบ ธรรมชาตินะครับ เราก็จะไม่ตัดออกนะครับ ให้ดูแบบ น้องมันตั้งใจถ่ายนะครับ ผม
มันเข้า
ประมาณนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดๆหน่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
แสงเข้ากันเออ
ขออภัยด้วยนะครับ ผม ก็ลองตรงสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม ก็ทำกันเรียวๆกันเลยนะครับ แบบง่ายๆครับ
โอเคเริ่มตัดเลย
วันนี้ให้ เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ ถ่ายรูปให้นะครับ ถ่ายกล้องมากันขอบกันนะครับ ผม กันตีนผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ กันลงนะครับ ใช้แบตเตอรี่กันขอบนะครับ ผม เดี๋ยวเอาใบมีดลงอีกทีนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ ข้างบนน้องไม่ออกนะครับ ผมซอยนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็จะ เสร็จแล้วนะครับ ผมงานก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาแต่งขอบกันก่อนนะครับ ผม กันขอบ เพื่อให้สวยงามนะครับ ผมจะได้ทรงเท่ๆนะครับ ตรงไหนไม่ดีก็ลองวิต่อนะครับ ตากล้องครับมือใหม่จริงๆนะครับ ผมอาจจะไม่รู้มุมกล้องนะครับ ผมก็ถ่ายตาม เหมือนเด็กน้อยนะครับ ถ่ายตามอัธยาศัยนะครับ ผม นึกถ่ายไงก็ถ่ายไปนะครับ ผมแล้วก็ลงให้ดูแบบเนียนๆเร็วๆนะครับ น้องก็โอเคนะครับ ถ่ายทำดีเหมือนกันนะครับผม
โอเคเต้นพอ
ตอนนี้เราจะมากันขอบด้วยฟันบัตเอ้ย ใบมิโกนนะครับผมตามขอบนิดหน่อยครับนักเรียนก็ไม่โกนเท่เท่าไหร่นะครับ นักเรียนเขาห้ามกันเยอะนะครับผม เราก็ลากขนอุยออกนิดหน่อยนะครับ พอนะครับ ผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ดูงานไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับผม เราจะลงแบบเรียวๆให้ดูนะครับผม ไม่ต้องตัดต่อมากนะครับ ถ้ากล้องเราก็มือหนึ่งนะครับผม
ดีนะ
ครั้งแรกนะครับผม
กินขนมไปแค่อันเดียวอันไออันหนึ่งอยู่ในกระเป๋าแล้วให้
ประมาณนี้นะครับผม
เนี่ย
ไปคิดว่าสิบสิบสิบบาทติดสิบบาทอะ
ก็คลิปจบที่นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ปีใหม่นะครับผม
เดี๋ยวเอาออกมาให้ตัดผมเสร็จก่อน
เพิ่งคลิปแรกนะครับ ปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่ไม่ลงคลิปเลยนะครับเพียงคลิปแรกนะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีเด็กมัน อยากลองถ่ายดูนะครับ
เต้นพอเนาะ
เราก็ให้ถ่ายดูนะครับเด็กนะครับโอเคครับ
โอเคครับวันนี้ตากล้องวัยรุ่นนะครับเนี่ยวัยรุ่นอนาคตข้างหน้าเป็นวัยรุ่นแน่ พอดีไหม
พอดี
พอดีไหมครับ
พอดีครับ
ลองทรงสูงใช่ไหมพอดีนะข้างหน้าพอดีใช่ไหม
พอดีครับ
โอเคครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้น้องก็อยากเป็นตากล้องดูนะครับก็เลยให้ให้โอกาสลองดูนะครับผม ไปดูผลงานเขาเลย <laughs> ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมวันนี้ก็นางแบบนายแบบมาจากที่ไหนนะ พิโลกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นายแบบพิโลกนะครับ มากับน้องไตเติ้ลนะครับเนี่ยตากล้องน้อยนะครับผม อนาคตไกลนะครับ